สวัสดีครับ นี่คือการทดลองวิทยาศาสตร์ Part2 ตอนที่2ครับ เราใช้อุปกรณ์แบบใหม่ครับ นี่คือแบบนะครับ
ห่อไข่แม่ไม่ห่อ
มีไข่ห่อกระดาษ แล้วใช้ใยแก้วห่อ
มา
แล้วก็ใช้ฟองน้ำห่อ
เอาไป เอาอีก
สองชั้น
นี่ได้แล้วแม่น็อต
เดี๋ยวเจมส์ปิดยอด สองอันเนี้ย นะนะนะ
ปิดทำหาอะไร
ลองดูเพื่อเพิ่มความเร็ว
มันไม่เพิ่มหาเลยหรอ
เอาหน้า เดี๋ยวลมมันจะต้านนี่มันจะตี ลองดูหน่อย
น็อตไปทำอะไรที่ไหน
เราจับเร็ว
เราจับเร็ว เดี๋ยววันจริงก็ใช้นี่ด้วย ร่มดีไหมหรือไม่ต้อง นี่ครับเป็นกล่อง หนักนิดนึงไม่มาก นี่ยอด ส่วนคนจับหน้าไปนี้ครับหล่อไหมครับ
จะปิดไหมฮะ
เฮ้ย
กูบีบพังนะ
ไอ้น็อต ไอ้โหด เฮ้ย จอ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้น็อต
มึงปิดเครื่องแล้วเปิดไหม
จอเป็นฝ้าเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
เฮ้ย ไอ้น็อต กูซื้อมาแพงด้วย
เอามา
ดู
แม่ง
เนี่ย
มึงอะชอบถ่ายคนอื่น
บีบแรงอ่ะ
คนอื่นก็ชอบไหมล่ะขนาดมึงยังบีบของกูเลย
บีบอะไรบีบมือถือมึงนะ
ทีวีกูอ่ะ
อีไม่เคย
เอทั้งไอ้
เมื่อกี้มันฝ้าเมื่อกี้มันขึ้นแบบรวนเลยอ่ะ
นั่นแหละ มันก็เป็นเหมือนกันหมดแหละจับอ่ะ
เขาไม่เป็น
เดี๋ยวกูจับมั่ง
มึงจับกูจับไม่แรงอย่างมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูจับแบบของมึงวะ
เลิกแล้วเลิกแล้วต่อกันโอเคปะ
กูรีบไป
โอ้ยรอตายละคนอ่ะ ถ่ายยากเหลือเกิน
กลับบ้าน
เกมจะกลับแล้ว
กลับดิ รถปะ
เกี่ยวอะไรกับใครเขาวะเนี่ยถึงว่ามาทดลองด้วย
นี่เกมไปเลยเหรอ ที่เดิมป่ะ
ฮะ
ที่เดิมไหม
ที่เดิมอ่ะ
กลับบ้านเลยไปครับ เก็บเสร็จเนาะ
อ๋อ
อ๋อถ่ายด้วย เร็ว
เราก็ยังไปยังจุดเดิมนะครับ
รอก่อน หักชัวร์
ฮะ
หัก
ก็ทำให้หักไงที่บอกไปไง
อ๋อรถเหรอ
เออมันจะเวลามันกระแทกปุ๊บอะมันจะไม่เข้าถึงนี่เลย
มันจะลดหาเลยนะเห็นไหมกูบอกแล้ว
ไอ้เจมไปยังไงอะ ไปด้านในด้วย
จะปิดถ่ายได้ยัง
ถ่ายกล่องไม่ได้ถ่ายหน้ามึงหน้ากูรู้หน้ามึงอยากให้ถ่าย
กูจะพูด
ไม่ปิดด้านในด้านในด้านในเดี๋ยว นะ
พันนี้เริ่มล่อมาเลยให้มึงสะใจไปไอ้สาว
อย่าเผื่อไว้พรุ่งนี้ด้วย
มึงก็รู้นี่ มักกะโรนีอร่อย
ไม่แปะด้านในด้วย ก็ได้
อ่ะกูถือเองมึงแปะเอา
ไม่แปะก็ได้ไม่แปะแล้วไม่แปะแล้ว โหเสนอความเห็นก็ไม่ได้
ได้ดิ
ก็เนี่ย
แปะมาเอามา
ไม่เอาไม่ต้องแล้วเดี๋ยวไม่พอใจ อะไร
จอยมันหักตรงนี้แหละ
แตกหรอก เพื่อทำทดลองดี
มันต้องติดตรงนี้ให้แน่นๆด้วย ไปที่เดิมไหม
ที่เดิมไหม
มึงขึ้นนะ
ก็ได้
กลับเลยครับ ขึ้นมา ไปตึกเดิมเหรอ
ฮะ ไปตึกเดิม
นายขึ้นไปได้ไหม
ได้
มึงจะน่ากลัว
อยาก ลองแบบใหม่ดูถ่ายจากมุมสูงดู ท่าทางจะเจ๋ง ป้าคนเดิมใช่ไหม คนเดิมเปล่าวะ
ว่ามันไม่สูงเท่าไอ้นั่นหรอก แม่งไม่สูงเท่าไหร่เลย
หรือจะไปร้องที่โรงเรียนอะไรล่ะ
โอ้ไม่มีเวลาเร็วๆ
พี่ครับขออนุญาตขึ้นไปบนตึก โยนของลงจากชั้นที่นะครับ เปิดครับ อ๋อขอบคุณครับ โอเค
งั้นเดี๋ยวเราจะรออยู่งานข้างหน้างานขึ้นกันสองคน
มาดูว่านะ
จะแทรกลงรถอ่ะ
ฮะ นี่ชั้นสี่เหรอ นี่ชั้นอะไร
เอาอยู่นี่
หนึ่งสองสามนี่ชั้นสาม เสียวครับเสียว เสียวจริงด้วยว่ะเจมส์
หลอก โยนเลยนะ เอาตรงไหนวะ
ฮะ
เอาตรงไหนดีวะ
ตรงนี้แหละกำลังดี
นี่เป็นเป้าด้วยเอาเป้าตรงไหนดีวะ
ฮะ อะไรนะ
เอาเป้าตรงไหน
เป้าเนี่ยเห็นปะ เนี่ย
นับด้วยนับ
10 9
ไปตัดห้าพอ
5 4 3 2 1อุ้ย กองแตกเลยครับ
เบนดู
เออชั้นนี้เปิดประตูแล้ว เปิดไปแล้ว เปิดประตูแล้วเปิดแล้วเปิดได้แล้ว
วายอยู่ทางนี้
ล็อกด้วย ไหน ไหนไม่แตกไหน
ไม่แตกเนี่ยเห็นไหมไม่แตก แต่คือเราจะไปดูไข่แดง
อ๋อไข่แดง
นายก็ต้องห่อใหม่อีกชั้นหนึ่ง
เปิดออกมา แล้ว
นายก็ต้องห่อใหม่อีกชั้นหนึ่งที่ทำไข่ฟองหนึ่งเพราะนายต้องดูฟองนี้ก่อน
ฮะ
แตกอย่างนี้จะแตก ว่าไข่แดงแตก
แต่ตอนหล่นมามันมีส่วนอะไรออกมา
ตรงต้นกระถางต้นไม้ไงกูบอกให้หยิบมากูถือไอ้นี่อยู่
อะไรเหรอ
ตอนไหนวะ
กูบอกให้หยิบมา
ลืมหยิบมึงก็บอกดิ
กูหยิบไอ้นี่กูบอกไอ้นอนให้หยิบ
มึงลืมหยิบมึงก็บอกเลย
ไข่มึงเคยเห็นไข่ปากเข้าหน้าไหม
แม่งเอาไหมสัตว์
ไม่มึงไปไหน
ตุยเหี้ย
ไปไหน
ตุยลืมก็บอก
กูไม่ได้ลืมกูก็บอกอยู่กูบอกให้น็อตถือมา
มึงอย่าเถียงนี้ก็กูเห็นมึงกูไม่เห็นมึงบอกเลย
กูบอกน็อต ถือมากูจะเอาอันนี้ไป
ก็กูไม่เห็นมึงบอกอ่ะ
มามึงเจ๋ง มึงเจ๋งดิมึงเจ๋ง
นี่เป็ด
เจ๋งดิ มึงเจ๋งดิ มึงเจ๋งดิมึงเจ๋งดิ ตอนจากน้ำไข่ข้างใน อาจจะแบบว่าแตกอาจจะแตกแต่ไม่มากมั้ง จะถ่ายทำไมนานวะเนี่ย
ไม่เบนโจ้มันไปไหนนะ
ถ่าย จนกว่าจะดูไข่ใน
ฮะ อะไร
อีโจ้ ว่ามันไปทำที่ไหน
ไปทำกับพวกกิ๊กอ่ะเอ้ยลองถามพวกกวางอ่ะโทรไปถามกวางอ่ะ ว่าไปทำที่ไหนครับ แต่ไข่ไม่แตก เอาถือแล้วว่าเอาก๊อปปี้ของนายไปใช้แล้วกัน แล้วเราทำเป็นกล่องเล็กก็เป็นสามเหลี่ยม เอ้ย yes sir
ไม่
เราไม่ได้เหมือนนาย
มันเบากว่าไงไม่ยอม
เราทำสามเหลี่ยม
เบากว่าไงไม่ยอม
ทำจรวดเลย เคยเห็นหอกว่าของอาคิลิสอะข้างหลังเป็นหัวกลมๆ
อ๋อที่มีคิตตี้อยู่บนหัวปะ
เป็นกลมๆแล้วก็มีไข่อยู่ข้างในแล้วก็ทำแท่งยาวๆมีหัวสามเหลี่ยม
แล้วมีลายโดเรมอน ผูก
เคยปาลงมา
โบสีชมพู
เอาดินน้ำมันด้วย
อืม
โยนลงมาแบะ
ลาย
เคยเล่นสมัยก่อนป่ะ
เคย
ที่ปาดินน้ำมันลงพื้นอ่ะปุ๊บวัดก้อยหัวก้อย
ใช่
นั่นแหละ ถ้าปาปากปุ๊บไม่แตกชัวร์ เป็นอันว่าผลสำเร็จเราขอบใจมากที่นายมอบไอเดียนี้ให้เรา
ไอเวน
นายพลาดแล้วให้เรามา
แม้ว่าแล้วว่ามันต้องมาก๊อปปี้หาอ้วน
กูแย่เล่น
ไม่ต้องแย่หรอก
กูดูกูคิดของกูไปแล้ว
เหรอ เดี๋ยวถ้าทำแบบกูเดี๋ยวกูจะต่อยมึงให้
มึงเป็นกล่องสี่เหลี่ยมกูเป็นสามเหลี่ยมตอนแรกกูคิดว่าสามเหลี่ยมอย่างที่บอกไปแล้วไงว่าจะทำสามเหลี่ยม
รู้แล้วล่ะไอ้อ้วนไม่ต้องอธิบาย
เฮ้ยถ้าทำสามเหลี่ยมเราทำเป็นเหมือนอย่างนี้ได้ปะเหมือนกีตาร์น่ะเป็นอย่างเงี้ย แล้วต่อแล้วอัดโฟม เนี่ยเข้าไปข้างในกรองน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วก็ ปอกไข่ให้แน่นๆหน่อยอ่ะแล้วก็เอาไอ้เนี่ยมาทับอีกทีนึง พวกเหมือน ไม่ใช่ทำไมบ้านข้างบ้านมึงไม่มีที่จอดรถเลยวะ จอดกันทั้งวันเลย ดูคนโดเดียว นายเปิดนี่ด้วยเหรอคาราเต้
ไปไหน
ฮะ ไปโลกแห่งอนาคตมา
นายเราเรียกนายแล้วนายก็ไม่ยอมหัน
ไม่ได้ยิน
เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา ทำให้นางสาวมุกเทล
เห็นอยู่ว่า
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
อย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบ
ส่วนนางสาวแซมมี่ได้รับบาดเจ็บ
เหยียบนะ
ตำรวจจราจรคนนี้บอกว่าที่ป่าตอง
นกก็หมายความเยี่ยมหมา
เออครับ
เนี่ยครับ
นั่นแหละ ว่าแล้วเลยติดเปียก
ชายคนนี้
อ่ะ
สถานที่อันตรายที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวในเวลากลางคืนคือริมชายหาด ซึ่งมักจะมีการฉกชิงวิ่งราวเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ก็ที่ปาร์ตี้ดีป่ะ
นักท่องเที่ยวที่อยู่ในสภาพเมาสุรา หรือนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิง
เป็นลองตอบเลยไปตอกตรงที่อื่นเลยตรงนี้
สำหรับคนที่ก่อเหตุส่วนใหญ่ มักจะเป็นคนนอกพื้นที่ เนื่องจากคนป่าตองตระหนักดีว่า
ตอกให้เป็นสิ
รายได้ของพวกเขามาจากนักท่องเที่ยว
มันติดยานะพอติดยามาคราวนี้ไม่มีตังค์
เบนแกะดี
จำได้เลย
หากินง่ายๆคือมาหากินกับฝรั่ง เมาล้วงกระเป๋า
ทำอะไรนอนไอ้ไข่นั่นเหรอ
ทำอย่างไรทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้ตังค์เข้ามา
ทำไข่เหรอ
เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอีกแห่งหนึ่ง
ใช่ปะ
ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา 3,000 ถึง
เราแตกทุกกลุ่มเลย
4,000 คน
วันนี้ก็แข่งมา
ๆทั้งห้องแตกหมดปะ
ขณะเดียวกันมีประชากร
ผ่านกันสองกลุ่ม
ประมาณ 200,000 คน
อืม
ไข่เกือบกระเด็นใส่หัว
ซึ่งเป็นพื้นที่ ที่มีปัญหาอาชญากรรมสูง
ไม่เห็น
เหรอ
เป็นกลุ่มเลยแม่งหลบกันใหญ่แม่งมาแตกพอเสร็จแล้วไข่ก็กระเด็นนอนไปนั่งเลยกิ้งออกมาเลยอ่ะ
แตกใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไร
ฮะ อะไรนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ไม่ได้ยิน
ข้อมูลที่ทีมข่าวได้มานอกจากปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากฝีมือคนไทยแล้ว กลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ
ขอให้ไม่แตกนะพรุ่งนี้
ก็กลับสร้างปัญหากับนักท่องเที่ยว เนื่องจากกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ
ห้องนั้นก็ไม่มีใครไปเลย
ได้ใช้เมืองท่องเที่ยวเป็นฐานทำธุรกิจที่
ร้อนลูกร้อนมากเลยลูก
ใครไปไหนไม่ไปหรอกเนาะ
ถูกและผิดกฎหมาย
ทำไมอ่ะ
เช่นธุรกิจสถานบันเทิง
บอกมันขี้เกียจ บ้าว่าประถมนิเทศ
อสังหาริมทรัพย์ เพื่อฟอกเงินจากการค้าผู้หญิงและค้ายาเสพติดกลุ่มที่ตำรวจเฝ้าจับตาดูพฤติกรรมคือกลุ่มแบ
บอกไม่มีใครเช็คชื่อ
พี่นับไปที่เพื่อนเรียนนะครับ
นดอสและกลุ่มเทสแองเจิล
ละตาขอบด้วยเละ
เรดิโอโซสฝ่ายภาพปัญญานาคาโทรายงาน
ซื้อโรบินสัน
ตาขอบด้วย
มีคำแนะนำไปถึงนักท่องเที่ยวนะครับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับโทรศัพท์ไปกับ
มันเซลล์ก็เลยซื้อมา 2,900
call center 1155 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ซื้อมาจาก
ขอบคุณค่ะ ไปต่อกันที่ทีวี360องศานะคะรับ
แล้วซื้อแพงหรอก
จากนางสาวขอเด็กค่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้ซื้อพี่มันซื้อก็เลยเอามาใช้
กับแท็กซี่พลเมืองดีที่ช่วยเหลือเด็ก 10 ขวบให้พ้นจากการถูกข่มขืนค่ะ
ซื้อแพงกว่าหายนุกไม่คุ้ม
อืม
โรงเรียนขโมยเยอะ
มีแต่คนจ้องกระเป๋าพวกนี้
สวัสดีครับนี่คือทีวี
ห้องพี่นัทเนี่ยนะขโมยเยอะ
360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรกุลครับวันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์ที่ไม่สู้จะดีนักกับสถานการณ์ไฟป่าทางภาคใต้ของไทยครับ
เอาทอกิ้งดิดไปก็หาย
จนถึงขณะนี้นะครับพี่น้องภาคใต้ของไทยยังคงเจอกับสถานการณ์พิบัติภัยสองลักษณะครับคือใต้ตอนล่างนั้นเจอเข้ากับปัญหาหมอกควันไฟจากไฟป่าบนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียซึ่งเกิดขึ้นมา1สัปดาห์แล้วนะครับขณะที่ไฟป่าผู้คนเพลงที่
ก็เลยไม่เอาอะไรไปหรอก หายหมด ไม่ดูอ่ะ
เอาเปิดไข่ออก
นครศรีธรรมราชก็ยังดับไม่ได้นะครับมาตรวจสอบภาพใหญ่ความเปลี่ยนแปลงในบริเวณ
ที่หายแล้ว นี่ไงกูบอก
แตก
โซนตอนล่างของประเทศไทยลงไปนะครับจากแผนที่การแปลภาพถ่ายดาวเทียมโนอา
แน่ใจเหรอ เดี๋ยว ปอกให้หมด
18 ของประเทศสิงคโปร์
ไม่หมดไม่แตกไม่
เฮ้ย
เห็นได้ว่ายังคงแสดงจุด
แตก
เฮ้ย
ความร้อนสีแดงๆที่พอจะอนุมานได้ว่าเป็น
เกือบโดนหัวอาจารย์ในนั่นด้วย
จะทำออนโปรเซสเหรอเวน
ไฟป่าบนเกาะสุมาตราอินโดนีเซียเทียบแล้วถือว่าน้อยลงจากสัปดาห์ที่แล้วที่ทีวี360 องศา
ฮะ เดี๋ยวทำงี้เดี๋ยวไข่แดงแตก
อัปเดตการมานะครับขณะที่จุดความร้อนของไฟป่าผู้คนเพลงดาวเทียมจับภาพไม่ได้แต่ทีวี360องศา
แตกเว้ย มัน จะบาด เปลือกไข่ดิ
แล้ว
ก็ยัง
ไม่แตก
เอง
เห็นเนี่ยนะครับ
ไม่แตก
ภาพดาวเทียมทำให้พบว่าลม
ดูครับกู
ไม่แตกเลยไม่แตกเลย
ใน ผลต่อ ของควันไฟสุมาตราเข้าไทยจึงเป็นคำอธิบายได้ว่าหากไฟป่า
อยู่กลุ่มอะไรวะไอ้แถวอะ
เจ๋งครับพี่
สุมาตราไม่ดับพี่น้องภาคใต้ตอน
เรียนบอก
ก็ทำลงคลิปไปซะว่ามันไม่แตกครับผม
ล่างก็ต้องผจญกับหมอกควันไฟอย่างไร
ดับเบิลฟองน้ำครับ
ก่อนหน้านี้ทีวี 360 องศาได้รายงานแล้วว่าไฟป่าสุมาตราถือเป็นดัชนีไฟป่า
ไม่แตกครับ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปโพสต์ว่าไอ้เต่ามันโกหกเอารูปที่ลงไป
ในภาคใต้ของไทยด้วยซึ่งปีนี้ไฟป่าสุมาตรามาเร็วกว่าปกติ
อะไร
กูถาม
2 เดือนครับสัญญาณจากดาวเทียมชี้ว่าฤดู
รูปที่ลงไปเต่ามันโกหก
รูปอะไร
ไฟป่าภาคใต้ของไทยปีนี้ก็มาเร็ว
ที่วาดไว้อ่ะมันโกหก
ตลก
และกินระยะเวลานานกว่าปกติด้วยนะครับ
ทำอะไรใหญ่
เสียสละออกเห็นเวลาทำอะไรวาดรูป
เหตุผลทางวิชาการก็สนับสนุนนายสมเกียรติขอเกียรติวงศ์นัก
อ่ะ
หมายถึงว่าทำทำไม
วิชาการชำนาญการพิเศษกรมทรัพยากรทาง
เขาหนุกเขาอะ
ไหนก็ตอบแล้วเนาะเอาไปทอดก่อน
ทะเลและ ว่า ดูแล้วนะครับบริเวณนี้ครับที่เห็นนี้ในมหาสมุทรอินเดีย
กูต้องซึ้งแน่มันเสีย
เอา
ซึ่งเป็น
สละ
ไปทอดซะ
ปรากฏการณ์ความสัมพันธ์ของอากาศกับทะเลในมหาสมุทรอินเดียหรือ
ง่าย แต่ป่าบอกไม่ฟัง
Indian Ocean Dipole ที่ย่อว่า IOD นั้นเป็นบวกมาตลอดครับความหมายคือทำให้ทางตะวันออกของมหาสมุทรอินเดียซึ่งอยู่ทาง
เฮ้ย
ห้องแลบไม่มีเรียนห้องแลบหรอก
อินโดนีเซียและก็พม่านะครับมีความแห้งแล้งมากขึ้นจึงง่ายต่อการเกิดไฟ
ห้องเจ็ดก็ไม่มี
ตอนแรกมันมี
ป่าที่มากขึ้นและก็รุนแรงขึ้นนะครับทั้งหมดนี้จึงชี้
ป้าบุญเขาบอกมา